สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็นอนในห้องนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นไข้ไม่สบายเนี่ย ไปนอนกับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาติดไข้ ต้องกักตัวแล้วก็อยู่คนเดียวนะครับ แล้วการที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย เรามีความคิดอย่างไรบ้าง บางคนก็บอกว่าผมก็คิดถึงอดีตพี่อ๊อฟ อดีตที่เคยเสียพนัน หรืออดีตที่เคยมีครอบครัวที่ดี นั่นแหละครับ ผมก็คิดเหมือนทุกคนนี่แหละ คิดถึงชีวิตในครั้งก่อนเนี่ย ไปได้สวยมาก มีเงินเก็บเป็นล้านเนาะ แต่ก็อย่างว่าน่ะ มันหมดไปแล้ว ทำยังไงได้ครับ เราก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ เผื่อวันหนึ่ง ชีวิตของเราเนี่ย ก็อาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือไม่ก็ดีกว่าเดิมอีกครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริงๆ แต่วันนี้ผมก็มีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เก็บไว้ในใจมานานพอสมควร ก็คือไม่กี่วันแหละ อยากจะระบายออกมานะครับ ให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการพนันนะครับ แต่เป็นเรื่องลี้ลับ ตัวผมเนี่ยก็อายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังอยากจะเอาเรื่องพันนี้มาหลอกทุกคนอีกเนาะ แต่เรื่องนี้ไม่ได้แต่งขึ้นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริง พวกเราฟังแล้วก็ต้องใช้จักรยาน หรือใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่แม่ผมเนี่ยเข้าโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ตัวผมจะต้องไปเฝ้า ก็คือในวันนั้นผมไปกับน้อง นี่คือน้องชายของผมนะครับ ตอนนี้ก็คือนั่งกินข้าวอยู่หน้าห้องฉุกเฉินนะครับ โดยมันร้อนอ่ะ ตรงนั้นมันมีพัดลม ผมขอนั่งก่อน แต่นอนไม่ได้นะครับ นอนจะต้องไปนอนอีกในตึกหนึ่งที่แม่ของผมเนี่ยเขานอนอยู่ แต่ตัวผมกับน้องเนี่ยไม่ได้ไปนอนหรอกครับ เพราะตรงนั้นเนี่ยญาติคนไข้เยอะ แล้วเขาก็เป็นผู้หญิง มันเป็นอาคารหญิง ตัวผมกับน้องก็ได้ลงไปนอนที่สนามหญ้านะครับทุกคน ทีแรกเลยเนี่ยพวกผมจะเช่าโรงแรมนอนนะครับ แต่น้องบอกว่าดึกแล้ว เอาอย่างนี้แหละ มันง่ายดี งูงูปลาปลาดี พวกเราก็เคยลำบากมาก่อน จะไปเลือกอะไร อ่ะ พอได้การแล้ว ก็พากันนอนคุยกันนั่นแหละ ตอนนั้นก็ 4-5 ทุ่มแล้ว ทีนี้ผมก็รู้สึกปวดฉี่นะครับ แล้วก็ได้ขอตัวน้องไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างผมเดินไปอ่ะในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีหลายห้องมาก หรือมีหลายแผนกนะครับแผนกกุมารเวช แผนกฉุกเฉินแล้วก็แผนกอะไรต่างๆมากมาย และหนึ่งในนั้น ก็มีห้องดับจิต แล้วผมก็เดินผ่านไปนะครับ แล้วในจังหวะนั้นเองผมได้เจอลุงคนหนึ่ง แกได้เดินสวนผมนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะ ลุงเขาจะมาเดินทำไม5 ทุ่มกว่าแล้วชุดที่ลุงใส่น่ะก็เป็นชุดโรงพยาบาลนะครับเป็นชุดขาวๆแล้วผมก็ได้เหลือบไปเห็นขาของลุงนะครับมีรอยสักเหมือนยันอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเองก็ชอบสังเกตนะครับรูปพรรณสันฐาน แล้วก็ปล่อยผ่านไป แล้วพอผมทำธุระเสร็จผมก็เดินกลับมาปกติ แล้วก็มานอนกับน้อง ทีนี้ก็ได้งีบหนึ่งนะครับ พอถึงตี 4ผมก็ปวดฉี่นะครับ แล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำในระหว่างทางนะครับ ผมก็เห็นเจ้าหน้าที่น่ะ ได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากห้องดับจิตก็เข็นมาปกตินี่แหละครับแต่ในจังหวะนั้น ผมได้เหลือบไปเห็นขาของผู้เสียชีวิตมีรอยสักยันต์ ซึ่งตรงกับรอยสักของลุงคนที่ผมเจอในหัวค่ำ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เป็นรอยสักยันต์เดียวกัน แล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำปกติแล้วผมก็นึกนะครับว่าเอ๊ะ เขาจะทำให้เราเห็นหรือเปล่า หรือไม่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีพี่น้องที่สักยันต์เหมือนกันนะครับ แต่ชายที่เสียชีวิตหลังจากที่ผมได้สอบถามมาแล้ว เป็นชายที่มีรูปพรรณสันฐานเหมือนที่ผมเห็นเลย อายุประมาณ70กว่านะครับ นี่ไงครับ มันคือเรื่องลี้ลับ ถึงผมอยากบอกทุกคนว่า จังหวัดของผมเนี่ยก็คือจังหวัดสุรินทร์เนี่ย มันยังมีตำนานเนี่ยแอบแฝงอยู่นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองหรอกแต่แม่ มันได้เห็นทั้งทีแล้ว มันก็อดจะมาเล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมเด็กอยู่เนี่ย ผมก็เห็นอะไรเยอะครับ ทั้งเรื่องเล่าหมาดำตัวใหญ่ แล้วก็คนที่มีของ มันหลากหลายไปหมดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเด็กๆอยู่เนี่ย ถ้ามีงานศพที่ไหนมีการเล่นไฮโลเนี่ย คนไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขามีของเนี่ย จะชอบยักไฮโลเขาแล้วก็ไม่จ่าย ทีนี้คนที่เขาเสียผลประโยชน์ เขาก็จ้องจะหาเรื่องนะครับโดยการเอาขวดตีบ้าง หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ได้รับความเจ็บปวดหรือความทรมานนะครับ แต่ผู้ชายคนที่มีของหรือคนที่ยักไฮโลเขา ไม่สะทกสะท้านนะครับ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น แล้วทีนี้คนที่เสียผลประโยชน์นะครับ หรือคนที่เสียเงินนี่แหละ ก็ได้เอาก้านมะยมนะครับ ไปรูดกับผ้าถุงของผู้หญิง แล้วก็จะเอามาตีนะครับ ทุกคนเชื่อไหม ยังไม่ทันได้ตีเลย คนที่มีของน่ะรู้แล้ว แล้วก็วิ่งสุดชีวิตนะครับ เพราะว่าคนที่มีของเนี่ยส่วนมากเลยนะครับ ไม่ค่อยจะลงรอยหรือถูกกับของผู้หญิงนะครับ ขอโทษนะครับ อย่างเช่นประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ย เขาเล่ามานะครับ หรือผมได้ยินมานะครับ ถ้าใครมีของดี หรือของนั้นอาจารย์ปลุกเสกมาให้อย่างดี ห้ามโดนนะครับ ห้ามให้แฟนของเราเนี่ยที่เป็นประจำเดือนอยู่ไปจับ ไปลูบคลำ เดี๋ยวตัวเราจะไม่สบายนะครับ หลักๆเลยนะครับ มันก็เกิดกับผมนี่แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นแฟนผมนะไปเที่ยวกับผมนี่แหละ เขามีรอบเดือนนะครับ ตัวผมก็ไม่รู้ ได้เอาตะกรุดนะครับ ที่พระอาจารย์เคยให้ฝากไว้กับเขา แล้วตัวของเขานะครับ ณ ตอนนั้นก็มีแผ่นอะไรต่างๆแหละที่ผู้หญิงเขารู้กันอยู่นะครับ ใส่ในกระเป๋าไปด้วย รวมถึงตะกรุด ตัวผมก็ขับรถไปปกติไม่มีอะไร แต่พอมาถึงบ้านนะครับ ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆเป็นไข้ตัวสั่น แล้วก็ไม่หาย ทีนี้แฟนผมก็ให้กินยานะครับ ก็ยังไม่หาย แล้วทีนี้อาการมันก็ยิ่งจะหนักขึ้น หนาวสั่นปวดหัวแรงมาก แล้วแฟนผมก็ได้พาไปหาหมอ หมอก็ฉีดยาให้ แล้วก็ยังไม่หายอีก แล้วทีนี้ล่ะครับ เขาจะส่งตัวผมไปโรงพยาบาลในกรุงเทพละ ก็คือมันไม่หายนะครับ กลัวมันติดเชื้อ ทีนี้แม่ของผม เขาก็ได้ไปดูหมอนะครับ แล้วหมอก็ทักว่าตอนที่มันไปเที่ยว มันได้เอาตะกรุดไว้ผิดที่หรือเปล่า โดยเขาก็ทักมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้แม่ผมอะก็โทรศัพท์มาหาแฟนผม แล้วก็ถามแฟนผมว่าตะกรุดที่ออฟน่ะเคยเอาไว้อยู่ไหน หาให้หน่อย แล้วที่ตรงนั้นน่ะมีอะไรบ้าง แล้วแฟนผมก็นึกได้ว่าผมน่ะฝากไว้กับเขา ซึ่งเขาก็ไว้ในกระเป๋า แฟนผมเทออกมาเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ เขาเป็นรอบเดือนนะครับ ทุกคนจะต้องมีแผ่นอนามัยอยู่แล้ว แล้วตะกรุดผมน่ะไปอยู่ตรงนั้นพอดี นี่ไงครับ ของที่เรานับถือ อาจารย์ก็บอกเลยว่า อย่านะ ผ้าถุงผู้หญิง รอบเดือนผู้หญิงเนี่ย ถ้าของสิ่งนี้ได้ไปอยู่ใกล้ ตัวเองเนี่ย จะไม่สบาย มันต้องไปแก้เท่านั้น แล้วตัวผมก็ได้กลับบ้านนะครับ ไปแก้นะครับไม่งั้นเนี่ยผมไม่หายนะครับ ไปทั้งหนาวสั่นอย่างนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน บางทีน่ะตำนานลี้ลับ หรือของบางอย่าง มันก็สามารถทำให้ผมเนี่ย เชื่อได้เหมือนกัน แต่ย้ำนะครับทุกคน พวกเราทุกคนน่ะควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับทุกวันนี้ เทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะแล้ว วิทยาศาสตร์มันก็เยอะแยะหมด มีอะไรพิสูจน์ได้นะครับ แล้วตะกรุดเล่มนี้ก็อยู่กับผมนะครับทุกคน ผมก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี โดยแฟนผมเนี่ย ไม่ค่อยกล้าเข้ามาห้องนี้นะครับเพราะกลัวตะกรุดเล่มนี้แหละ ว่ากันไปครับผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละบางคนก็กลัวนะครับบางคนก็จิตตกบางคนก็ไม่กลัว ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริงๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคน เรื่องราวลี้ลับจากดินแดนอีสานใต้ ย้ำนะครับทุกคนเรื่องของลุงเนี่ยผมเห็นจริงๆผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้น แล้วเรื่องตะกรุด ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องไหนที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย ผมไม่อยากจะเอามาพูด มันเหมือนเป็นการแต่งเรื่อง ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้แต่ถ้าเรื่องเหล่านี้ มันทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยคลายเครียดได้ นอนหลับสบายได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดีกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเอาเวลาไปนอนคิด เรื่องอดีตเก่าๆที่เคยเสียหายจากพนันออนไลน์ ปล่อยมันไปนะครับมันผ่านไปแล้ว เราต้องอยู่กับความเป็นจริง แน่นอนครับอดีตเนี่ยเราเคยมีเงินเยอะ เราเคยมีครอบครัวที่ดี เราเคยมีบ้านหลังใหญ่ เคยมีรถขับ แล้วก็อีกหลายๆอย่าง แต่วันนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว เราเหลือแค่ความจริงความจริงก็คือเป็นหนี้แล้วก็คำโกหกแต่สิ่งเหล่านี้ มันก็จะหมดได้จากพฤติกรรมของเรา จากตัวของเรา ถ้าเรายอมแพ้ เราก็จะไม่ได้อะไร แล้วก็นอนจมกองทุกข์ไปในแต่ละวัน แต่ถ้าวันนี้เรามีสติ ฟังคลิปแล้วนำไปปฏิบัติตาม สักวันหนึ่ง เราก็จะต้องได้อะไร แล้วเราก็ได้ชีวิตใหม่ เท่านั้นเองครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเรา เราเดินเหยียบตะปูห้าเลือดไหล เราไปหาหมอ ก็ไม่มีหมอคนไหนในประเทศไทย ที่จะทำให้แผลของเราเนี่ยหายได้ใน 1 วัน มันต้องใช้เวลานะครับ ค่อยๆสมานแผลไปเรื่อยๆ พนันออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับ มันต้องใช้เวลา บางคนเนี่ยหมดจากพนันมาใหม่ๆเนี่ย พี่อ๊อฟหนูอยากเลิกพนัน ผมอยากเลิกพนัน อยากเลิกภายใน 3 วัน อยากเลิกให้ขาดเลย เป็นไปไม่ได้หรอกครับ คุณเล่นพนันมากี่ปี บางคนเล่นมา 3 ปี บางคนเล่นมา 5 ปี บางคนเล่นมา 10 ปี แล้วจะเลิกภายในวันเดียว 3 วัน ยากนะครับ ดูจำนวนวันไว้เลย เอาไปคูณกับจำนวนปีนะครับ 365 คูณ 3 เนี่ยก็คือ 1,000 กว่าวันแล้ว เห็นไหมครับทุกคน จะเลิก 3 วัน โอ้ ยากมาก ผมเองอะพยายามบอกทุกคน พยายามสอนทุกคนให้ยอมรับความจริงเสมอ อย่าไปโทษตัวเองนะครับ บางคนเนี่ยเล่นพนันหมดวันเดียว 1 ล้าน อย่างน้อย คุณก็ได้ดูว่า เออ มันมีแสงสีเสียง คุณโดนมันกินสลับเปลี่ยนกันได้ ไปมาไปมา ก็คือได้เล่นอะไรประมาณนั้น แต่บางคนนะครับ เป็นคนดีทุกอย่าง มีเงินเก็บในบัญชีเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาหา มาคุยด้วย และตัวเราก็คุยด้วย มีอาการปอดแหกขี้กลัวทำตามเขา เงินหายไป 10 ล้าน ในระยะเวลาไม่กี่นาทีเอง เห็นไหมครับ คนเราทุกคนน่ะ มันมีโอกาสพลาดกันได้หมดแหละ มันอยู่ที่ว่าตัวเราจะมีสติหรือเปล่า โลภหรือเปล่า จำเอาไว้นะครับ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ อย่าไปกลัว เราต้องยอมรับความจริงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะทำได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวลี้ลับ หรือตำนานอีสานใต้ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ